แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจังใด
แต่หาเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
หากว่าทุกสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหากัน ฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
สิทธิ์ขอสองเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ได้แค่ให้เขาแต่งหา
อยากขอแค่ฉันได้หัก บอกแค่อยากทั้งนั้น
สวัสดีแฟรงค์ในปี สองพันยี่สิบสอง <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้เป็นบันทึกวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ไปฉีดวัคซีน เมื่อคืนนะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ แต่ว่าพอตื่นมาวันนี้ตื่นสายมากเพราะว่าตื่นไม่ไหว แบบรู้สึกเหมือนจะมีไข้แต่ว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แล้วก็ปวดทั้งตัวเลย อัปเดตอาการแล้วก็วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปเย็นเลย ตื่นสายแล้วก็พาแม่ไปซื้อคงซื้อของก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาถ่ายเดียวตอนเย็น เห็นตอนต้นคลิปฮะเพลงฮิตอีกสักรอบหนึ่งเมื่อวานไม่พร้อมไงวันนี้พร้อมแล้ว ก็ที่อยากจะจดบันทึกวันนี้เลยก็คือหนึ่งกูติด Netflix มากนะเว้ยมึงไอ้แฟรงค์ใน สองพันยี่สิบสอง ติด Netflix มากกูดูจบไปหลายซีรีส์แล้วไอ้นัทแม่งก็ขยันป้ายยาจริงๆนี่แม่งป้ายเรื่องใหม่ไหมแกเดี๋ยวคงต้องเริ่มแล้วล่ะเดี๋ยวไม่ทันนะแม่งชอบ spoil สองบันทึกของวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ดกูจะลดน้ำหนักอีกแล้ววันนี้ก็เลยเนี่ยเห็นสภาพเหงื่อไหลๆเนี่ยคือเพิ่งทำข้าวเสร็จใครอยากทำตามก็เดี๋ยวดูวิธีทำวิธีทำก็จะมีอย่างแรกคือเตรียมอกไก่ผมใช้อกไก่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็หั่นหั่นเป็นบ้างๆเวลาย่างมันจะได้สุกง่ายเวลาหมักก็ใส่เกลือพริกไทยสองอย่างแค่นั้นเองใส่ตามความชอบเลยต้องการเค็มมากเค็มน้อยเพราะว่ารสชาติไก่มันมีแค่ตรงนี้นะเสร็จแล้วก็ผมมากินกับฟักทองผมใส่ฟักทองสองชิ้นเลยฟักทองนี้กินได้เลยนะเพราะว่าที่เคยลดน้ำหนักสำเร็จก็คือฟักทองในแคลอรี่น้อยมากก็ใส่ฟักทองสองชิ้นเลยฟักทองผมก็ล้างก่อนล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็เอากระทะมาใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ตั้งไฟผมใช้ประมาณไฟกลางเลยกลางไปทางเบาเลยนะเพื่อมันจะได้สุกเพราะว่าฟักทองถ้าแบบไฟแรงเกินมันก็จะไหม้ก่อนหรือว่าอ่อนไปมันก็จะสุกช้าก็ใช้ประมาณไฟกลางพอเอาฟักทองลงกระทะใส่น้ำใส่ฟักทองเสร็จแล้วก็แล้วก็ปรุงรสซะหน่อยฟักทองผมใส่เป็นพริกไทยกับเกลือ ปรุงรสฟักทองลงไปแล้วก็ปิดฝารอไปเลยเปิดดูบ้างเปิดดูเป็นระยะว่าเออมันสุกหรือยังลองเอาที่คีบลองเอานิ้วจิ้มหรือว่ามีใครเอาอะไรก็ผมเป็นที่คีบเอาที่คีบจิ้มจิ้มดูส่วนกลับมาที่อกไก่อกไก่ก็ปรุงเหมือนกันอย่างที่บอกเมื่อกี้เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนิดเดียวผมใส่นิดเดียวเพราะว่าแคลอรี่ได้ไม่ต้องเยอะมากใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ทำน้ำมันให้มันเคลือบทั่วกระทะเอาอกไก่ลงไปย่างใช้ไฟกลางๆพอมันเริ่มสุกสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เบาเป็นไฟเบาสุดแล้วก็ปล่อยให้มันสุกไปเรื่อยๆแล้วก็บอกมามาเตรียมข้าวข้าวผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็จริงอันนี้ก็เยอะด้วยจริงๆรอบที่เคยลดมาก็ใช้แค่ร้อยหรือว่าแปดสิบกรัมอันนี้ก็เพิ่งเริ่มลดวันแรกก็ไม่อยากโหมมากเดี๋ยวจะทำได้ไม่นานจริงๆเคล็ดลับลดน้ำหนักก็คือพยายามทำให้มันเป็นกิจวัตรเอออย่าฝืนมากฝืนมากมันทำได้ไม่ค่อยนานก็แหละใช้ข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบพอทุกอย่างสุกก็ขึ้นเอาฟักทองขึ้นเอาอกไก่ขึ้นแล้วก็ผมจะใส่เป็นซอสพริกไทยดำกินกันคู่กันจะได้มีรสชาติเลยได้ไม่ไม่รู้สึกมันจืดเกินจะได้กินง่ายๆ นั่นแหละใครอยากลดน้ำหนักแล้วไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูอันนี้เป็นลดน้ำหนักถ้าในช่องนี้ก็รอบที่สองแล้วดูที่รอบนี้จะสำเร็จไหมเดี๋ยวทำควบคู่ไปกับไอ้สองสวัสดีสองพันยี่สิบสองนี่นะแล้วก็จะมีออกกำลังกายด้วยแต่ว่าดูอาจจะเริ่มพรุ่งนี้เพราะวันนี้รู้สึกยังปวดตัวจากวัคซีนอยู่นั่นแหละครับอยากลดน้ำหนักก็ลองไปทำกันดูแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเขียนบันทึกในคอมเมนต์กันไว้ปีหน้าได้กลับมาดูเผื่อมีใครลดน้ำหนักเหมือนกันด้วยลองคอมเมนต์กันมาดูจะได้บันทึกไว้ว่าตัวเองลดน้ำหนักสำเร็จไม่สำเร็จกูก็เหมือนกันต้องรอดูกันบันทึกของวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ่ายคลิปวันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าไม่ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เช้าถ่ายแค่ตอนเย็นอย่างเดียว ไม่ไหวจริงๆประมาณนี้ฮะบันทึกของวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปดสองพันยี่สิบเอ็ดสวัสดีสองพันยี่สิบสอง บาย สู้ๆนะเว้ย